ของเลขาธิการศอ บตนะคะก็ได้ส่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกประกอบพิธีอุมเราะห์ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะพร้อมทั้งอวยพรให้ดำเนินปฏิบัติการรวมไปถึงปฏิบัติศาสนกิจด้วยความสำเร็จค่ะ
ค่ะ
ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าศอ บตนะคะก็เป็นประธานในพิธีส่งและอำนวยพรแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปประกอบพิธีอุมเราะห์ณณราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งทางรัฐบาลโดยการดำเนินงานของศอ บตได้มีการส่งเสริมและสนับสนุนจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนเพื่อที่จะให้ชาวไทยมุสลิมสามารถที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจตามความเชื่อของศาสนาได้เรียนรู้แก่นแท้ของศาสนาผ่านกระบวนการประกอบพิธีอุมเราะห์ตลอดจนสร้างความเข้าใจการเปิดโลกทัศน์ส่งเสริมแนวคิดในการปฏิบัติศาสนกิจด้วยวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมในระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่ได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวนะคะ ศอ บต ได้มอบหมายให้แต่ละจังหวัดค่ะได้มีการคัดเลือกกลุ่มบุคคลรวมไปถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่จำนวน ยี่สิบ คน และรวมไปถึงผู้นำศาสนา สิบเจ็ด คน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น สิบสี่ คน อาสาสมัครกลุ่มภาคประชาชน กลุ่มสตรี เยาวชน ยี่สิบเอ็ด คน กลุ่มยากจนค่ะที่ขึ้นบัญชีซากาศหรือว่าตกเกณฑ์นะคะอีก สิบเอ็ด คน และรวมไปถึงกลุ่มคนกลุ่มผู้คนที่ทำคุณประโยชน์แก่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้านความมั่นคงอีก สิบเจ็ด คน และรวมไปถึงการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สิบห้า คน พร้อมกับเจ้าหน้าที่ศอ บตอีกจำนวน ห้า คน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านเลขาธิการสบตนะคะก็ได้เผยว่าการเดินทางไปยังดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะซึ่งทางสบตและรวมไปถึงรัฐบาลค่ะก็ได้มีการสนับสนุนส่งเสริมให้โอกาสในการไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำทุกปีนะคะและเมื่อกลับมาแล้วค่ะก็ไม่ได้มุ่งหวังให้ตอบแทนสิ่งใดแก่สบตหรือว่ารัฐบาลแต่มุ่งให้นำความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักของศาสนามาเผยแพร่แก่ครอบครัวสังคมและชุมชนค่ะนำหลักการของศาสนาก็คือสันตินะคะในการสร้างความสุขความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และที่สำคัญที่สุดค่ะให้ทุกคนในนามของคนไทยนะคะอยากให้ทุกคนนำความเป็นเอกลักษณ์อันสวยงามของประเทศไทยไปเผยแพร่แก่ผู้ที่ร่วมเดินทางด้วยกันค่ะตลอดจนชาวต่างประเทศนะคะให้รู้ว่าคนไทยก็คือคนดีค่ะทางด้านผู้ร่วมกิจกรรมต่างขอบคุณนะคะในการเปิดโอกาสสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ไปประกอบพิธีอุมเราะห์เมื่อกลับมาแล้วค่ะก็จะนำความรู้มาเผยแพร่และแนะนำเยาวชนในการปฏิบัติที่ถูกต้องพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดแก่สังคมในการช่วยเหลือรวมถึงบอกต่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่สังคมและรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่อไปด้วยนะคะ